มาพี่น้องจ๋าวันนี้ฉันจะพาแกทำน้ำจิ้มหูหมูจ้ะ นี่โอ้โห <laughs> มาเป็นหูเป็นใบๆเลยแกเอ้ยต้มเสร็จเรียบร้อยต้มครึ่งชั่วโมงนะคะนี่โอ้ควันยังหุยหุยเลยแต่ว่ามันต้องมีน้ำจิ้มแซ้ปๆวิธีการทำน้ำจิ้มของคนโคราชบ้านเองเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นพริกสดเนาะใช่พริกสดนะคะที่อร่อยพริกสดกับกระเทียมนะคะตำหยาบๆแหลกๆแล้วแต่ความชอบเลยเสร็จแล้ว โอ้โห น้ำลายแตกไม่ใช่อะไรเสร็จแล้วบีบมะนาวจ้ะใส่ลงไปแบบนี้ รสชาตินี่จะต้องเปรี้ยวนำนะคะแล้วก็เค็มเด้อน้ำจิ้ม จิ้มหูหมู นี่บีบไปแบบนี้ ใช่ไปเลยหนึ่งลูกค่ะ ชอบแบบว่า เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด วันนี้ป้าkwangจะพาทำวิธีการทำน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะ ใส่ผงชูรสจักหน่อยค่ะ นี่ ขาดไม่ได้ดอกแกเอ้ยผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลนี่ ตัดความเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง ให้มันแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวโดดๆเสร็จแล้วนะคะ ปลาร้าหลานยาเด้อใช้แทนน้ำปลานะพี่น้องปลาร้าหลานยาเนี่ยใส่ส้มตำใส่แกงใส่น้ำพริกจิ้มผักก็อร่อยมักกับหมูมักกับไก่ใส่ยำได้หมดทุกอย่างทุกแนว แบบว่าใช้แทน น้ำปลาจ้ะ ไม่หวานไม่เค็มไม่คาวนี่แกใส่ไปแบบนี้เด้อ รสชาติของเขานี่จะเข้มข้นนะคะ โอ้โหมันจะกลมกล่อมจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วนะ ใส่น้ำอุ่นจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำอุ่นนี่ต้องเป็นน้ำอุ่นเด้ออย่าไปใส่น้ำที่แบบน้ำธรรมดาน้ำเย็นอันนั้นมันจะท้องเสียนะคะ เทคนิคในการทำพวกน้ำจิ้มเนี่ย ใส่น้ำอุ่นจ้ะไหนแซ่บยัง เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็ เค็มๆรู้สึกว่าจะหอมปลาร้าจักหน่อยเนาะจ้ะใส่จักหน่อยโอ้โหพี่น้องเอ้ย น้ำปลาเนี่ยมันจะเค็มอย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นน้ำปลาร้าหลานยาเนี่ยคือมันปรุงหลายรสหลายชาติมาแล้วนะคะมันกลมกล่อม นี่พี่น้องดู เปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวกลมกล่อมแบบโอ้โหน้ำลายแตกมา กินก็เข่าจ้ะ แซ้ปๆ <laughs> มาแบบนี้เลยกันน้อง นี่แบบนี้ <laughs> ฉันก็ทำคือปวดเนาะมาเป็นใบเลยเนาะใบหู <laughs> แซ่บ กรอบกรุบกรุบกรุบ พริกหยวกจ้ะ แซ่บเวอร์ กรอบ หอมตะไคร้ต้มใส่ตะไคร้จ้ะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดมากเผ็ดมาก กรอบ ใครไม่มีฟันนี่น่าเสียดายนะกินไม่ได้แกเอ้ย หูหมูนี่มันมีกระดูกอ่อนใช่ไหมคะมันกรุบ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  หูหมูนี่มีขายในสวีเดนด้วยค่ะเขามีโรงงานหมูนะคะโรงงานทำหมูชำแหละหมูเขาจะมีหูหมูขายต่างหากก็จะมีคนไทยเข้าไปในโรงงานแล้วก็ เข้าไปซื้อหูหมูมาแล้วก็เอามาต้มนะคะแล้วก็ส่งขายทาง Facebook แบบเนี้ยค่ะมีนะ หูหมูแล้วก็ตีนไก่เนี่ย ฝรั่งเขาจักกะลึนจ้ะจักกะเดียม <laughs> จักกะลึน ขยะแขยงอะนะ ฝรั่งส่วนมากเขาไม่ค่อยกินหูหมูแล้วก็ตีนไก่นะจ๊ะ แต่คนไทยนี่โหสุดยอดแนวอร่อย แซ่บมาก ปลาร้าหลานย่า ไม่หวานไม่เค็มไม่คาวนัวอุ้ยตุ้ยพี่น้อง ส่งทั่วไทยเด้อตอนนี้กำลังขายดีมากๆเลย แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ แบบนี้ โอ้โหแกเลย เดี๋ยววันหลังจะเอามายำนะคะ ยำหูหมู